ชื่อเล่นชื่อเดือนจ้ะอายุสี่สิบแล้วค่ะ เกิดมาจากการตั้งครรภ์บุตรลูกคนแรกค่ะ ตอนที่ท้องเป็นท้องที่ใหญ่มาก ไปสิบปีก็ยังไม่ยุบอะค่ะ ปัญหาคือความมั่นใจในการเราออกไปข้างนอก เราต้องการใส่ที่เราต้องการอย่างบิกินี่ แต่เราไม่มั่นใจในการใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ชุดเดรสอะไรอย่างเงี้ย ดูหุ่นนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวกลับมาใหม่ แล้วคุณจะแปลกใจ เจ็ดวันแรกอาจจะต้องเดินตัวงอนิดนึงอะค่ะ แต่ว่าก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็แผลก็สมานดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ เสื้อผ้าใส่แล้วรู้สึกมั่นใจขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าเบาตัวขึ้นเยอะอะค่ะ ดูจากรีวิวอะค่ะ โรงพยาบาลได้มาตรฐาน แล้วก็สะอาดปลอดภัย แล้วก็ ดูแลดีมากค่ะ หน้าท้องสวยต้องที่เลอลักษณ์เท่านั้นค่ะ